นะครับชมเชยก่อนว่า ทางจังหวัด บริหารจัดการน้ำได้ดี มาถึงสี่แยกนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ในทุกๆปีก็ ไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดมี ภาวะน้ำปิงล้นเอ่อเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะต้องโดนแหละ เป็นจุดหนึ่งที่ต้องโดน ปกติถ้ามันท่วมขนาดนี้เรามาไม่ได้นะคุณผู้ชม เขาลืมไปมั้งว่านึกว่าเราเอารถวิบากมานะ เขาไปล่วงหน้าดุยเขาลืมนึกไปว่าเราไม่ได้รถวิบาก เราเป็นรถตุ๊กตานะ รถการ์ตูน ก็คอยดูสถานการณ์ จุดนี้ก็เป็นหลังด้าน ถนนด้านหลัง พี่ไปก่อนเลยครับ ถนนเส้นเชียงคาน ช้างคานนะ ถนนหลังช้างคาน
จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้ รับผลกระทบนะครับจากการหลากของน้ำปิง ค่อนข้างมากนะครับก็คือ เส้นถนนช้างคานนะครับ ในวันที่ 25 นี่ ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับสำหรับถนนเส้นนี้นะครับ ก็มีธุรกิจอยู่สองข้างฝั่งนะครับ ทั้ง โรงแรมแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ หนักเอาเรื่องครับแต่ก็คิดว่าช่วงบ่ายๆของวันที่ 25 นี้น่าจะ น้ำน่าจะสูงกว่านี้เยอะนะครับ น่าจะขึ้นถึงริมฟุตบาทไปแล้ว น่าจะเริ่มเข้าบ้านแล้วนะถ้าเกิดว่า น้ำมาเยอะนะครับ บ่ายๆหรือว่าเย็นๆค่ำๆนี้น่าจะ ปริมาณน้ำน่าจะมากขึ้นครับ ต้องลองดูครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางของ หน้า โรงแรมเชียงใหม่พลาซ่านะครับก็ท่วมแล้วล่ะ เป็นพื้นที่บริเวณที่มีพื้นที่ติดต่อกับ ลำน้ำปิงเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ติดเลยแหละ นะครับก็เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูที่ สะพานขัวเหล็กนะครับซึ่งเป็น สะพานข้ามลำน้ำปิงนะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันกับจุดวัดน้ำ P1 นะครับ สะพานนวรัตน์ ตรงนี้ยังแห้งอยู่นะแต่คิดว่าช่วงบ่ายๆคงไม่เหลือแถวเนี้ย นะครับ ไปดูปริมาณน้ำกันว่าวันที่ 25 เนี่ย ตอนเที่ยง ปริมาณน้ำเป็นยังไงนะครับ แต่บอกได้เลยครับน่าจะมีแต่ ทรงนะครับทรง กับขึ้นนะครับ แต่จะขึ้นซะมากกว่าเพราะว่าลำน้ำที่ ลำน้ำปิงเนี่ยยังมีน้ำปริมาณ ไหลมาจากทางเชียงดาวแม่แตงอีกเยอะนะครับ มวลน้ำยังมีอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปริมาณที่ตอนนี้อยู่ที่4 เมตร 20เนี่ยก็น่าจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะปริมาณ น้ำฝนที่จะตกมาเพิ่มนะครับ ก็จะมาสมทบกับ น้ำที่หลากเข้ามาในตัวเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นนะคิดว่าจังหวัดเชียงใหม่เองก็น่าจะ รอดยากนะครับที่น้ำจะไม่เข้าในตัวเมืองแต่ว่าจะเข้าในปริมาณขนาดไหนและเข้ามาในพื้นที่ตรงไหนบ้างเนี่ย มากน้อยยังไงเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ แต่เข้าแน่ผมว่า
ลงมาหน่อยนึงอะแต่อย่างที่บอกกันแหละมัน ปัญหาไอ้น้ำที่จะมาใหม่เนี่ย
มวลใหม่นะ ก็มวลนี้ไปก่อนเนี่ย
เนี่ยดูโหไอ้
นี่ดิ
รากไม้พวกกิ่งไม้ที่มันติดกับคอสะพานเนี่ยเนาะน่ากลัว
ดูดิไม้เนี่ยโอ้ ถ้าเป็นลูกเขา
นี่
เอาแล้วเนี่ย
นะ
เนี่ยไม้ ลูกไม่เอาเหรอ โอ้ดูไม้นู่นเลยขวางอ่ะ
นี่ไง ทีมงานของนายกรัฐมนตรีอาคณี
อัศนีและวสันต์อ่ะ
<laughs>
อ๋อมันใช้ใส่แรงก็เนี่ยน่าจะมีเอามีใครเคลนเนาะ เนี่ยชอบมา
ใช่
เรียบร้อยเลยนะเสาต้นใหญ่ๆเลย
ไอ้ที่โรงพยาบาลตรงนั้นตรงหนองหอยเนี่ยไอ้ สะพานตัวนั้นน่ะ
อืม
ตัวนั้นน่ะหนักนะ ตัวนั้นน่ะจะมีกิ่งอย่างเงี้ยเยอะ
อืม ดูขยะ
มาชุดใหม่มาชุดใหม่
ก็ถ้าลงไปเหยียบนี่ ได้อยู่เนาะ
ผมว่าเดินได้นะ แต่ไอ้นี่แหละมันจะทำให้สะพาน ไอ้เนี่ย